เทศบาลนครแม่สอดประชุมร่วมหารือในการทำบันทึกข้อตกลงระหว่างสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดกับโรงเรียนสรรพวิทยาคมค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สานติรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานการประชุมหารือในการทำบันทึกข้อตกลงระหว่างสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดและโรงเรียนสรรพวิทยาคมโดยมีนางสุพัฒน์เงินดีผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสรรพวิทยาคมพร้อมคณะครูอาจารย์นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาการปลัดเทศบาลนครแม่สอดนายพีระวงหมอผู้อำนวยการกองการศึกษานางอมรินทร์จันทระผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนางไพเราะกาญจนสิงห์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีนางสาวนิพาพรอินนากูลรองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนและเจ้าหน้าที่กองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้โดยมีข้อประชุมหารือการร่างบันทึกข้อตกลงทางวิชาการระหว่างสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดและโรงเรียนสรรพวิทยาคมเพื่อเป็นความร่วมมือในการพัฒนาต่อยอดทางการศึกษาอีกทั้งการจัดกิจกรรมระหว่างสถานศึกษาการวางแผนรูปแบบการแก้ไขปัญหาอุปสรรคร่วมกันพัฒนาแนะแนวสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาต่อไป